สวัสดีครับผมช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามานำเสนอรถที่ยังอยู่ที่ร้านอยู่นะครับก็มีรวมๆกันอยู่ น่าจะสักสิบกว่าคันได้ครับ ห้าคันครับผม เดี๋ยวจะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันครับผม อ่าโอเคตัวนี้เรามีคลิปไปแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น จี แอล สองหนึ่งครับผมยี่สิบเอ็ดแรง ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ก็เราทำคลิปกันไปแล้วครับ สภาพสวยๆครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับในราคานี้ มีใครสนใจโทรมาครับผม ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางหลังให้แล้วกันในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับหรือจะเอาไปเปลี่ยนเองอยู่ที่ราคา หนึ่งแสน สองหมื่น บาทครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปครับผม เอ็กซ์ บี วัน เอ็กซ์ บี วัน ตัวนี้เครื่องยนต์ สามสูบสิบสองแรงนะครับผม ตัวนี้ก็ยางหลังก็มีแตกมีร้าวครับผมแต่น้ำเนื่องในโอกาสน้ำหนักตัวไม่ค่อย จะหนักมากครับผมก็ยางแตกสภาพนี้ก็ใช้งานได้อยู่ครับผม ก็เราใช้ไปเรื่อยๆครับยางตัวนี้จะมีหาซื้อได้ตาม Lazada หรือ Shopee ครับเข้าไปดูเลยครับมีทั่วไปครับผม อ่าป้า เอาเดี๋ยวเราลองมาติดเครื่องแล้วก็ขับเคลื่อนให้ดูครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เผาหัวนะครับ ก็เผาอยู่ประมาณสักสิบห้าวิครับผม เราจะไปเผานานเกินนะครับ ถ้าเผานานเกินอาจจะทำให้หัวเผาขาดได้หรืออะไรได้เราเผาแล้วเราก็ลองสตาร์ทดู มันไม่ติดเราก็เผาใหม่ครับผม อ่าโอเค เอา เครื่องดีทุกตัวนะครับผมไม่ไอไม่ดันนะครับผม อ่าเดินหน้ามา ขับเคลื่อนสี่ล้อทุกคันครับผมเอาพอ ถอยได้ ช่องมันแคบครับผม พอแล้วพอแล้วแค่เดินหน้ามาแล้วก็ถอยก็พอ ตัวนี้อากาศดีครับผมเย็นๆ เราก็เลยมาทำคลิปนำเสนอรถ อ่าเดี๋ยวต่อต่อไปครับ ตัวนี้จะเป็น ที เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง เครื่องยนต์สามสูบ โฟร์วิว ครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ไดเรกนะครับไม่ต้องเผาหัวครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า สตาร์ทติดง่ายครับ สวัสดีพี่น้องเยอะครับเพื่อนฝูงเยอะ อยู่ใกล้ถนนครับผม ร้านผมมาง่ายครับอ่าพอ อ่าเดี๋ยวคันต่อไปครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ครับผม ตัวนี้ก็เครื่องยนต์สามสูบสิบห้าแรงครับขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ ใส่ยาง ไอ้ลายดอกสร้อยมาครับผมดอกเส้นมาครับผม โอเคเรามาดูกันครับ อ้าวผมลืมแจ้งราคาไปครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอ็กซ์ บี วัน ครับผม ตัวนี้ก็เครื่องยนต์สามสูบสิบสี่แรงตัวนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันครับผม อ่าตัวนี้ด้วยครับ อ่าโอเคถอย ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันครับผม สภาพสวยๆครับผม นี่ครับถ้าเห็นขาวๆอย่างนี้ เราอย่าหาว่ามันสกปรกหรืออะไรครับถ้าเราเอาน้ำมาพรมถูเช็ดๆมันก็ออกครับ อ่า ของเรามาจากญี่ปุ่นสภาพนี้ครับ เราขายตามสภาพครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อต่อตัวต่อไปครับผมตัวนี้จะเป็น บี เจ็ดพัน ครับผม เครื่องยนต์สองสูบขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม ครับตัวนี้ก็จะเป็น อ่าติดง่ายครับผมไม่ต้องเผาหัว ตัวนี้ เป็น บี เจ็ดพัน ครับผมยางหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ยางหลังใช้ได้ครับผมสวยเลย โอเคเสียงนิ่มๆครับผม บี เจ็ดพัน ครับผมราคาตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันครับผม อ่า โอเค รับประกันครับเครื่องยนต์ของเราไม่ไอไม่ดันสักคันครับผม รับประกันได้เลยอ่าตัวนี้ไฟหน้าติดด้วยครับ ตัวนี้จะเป็น ที เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย ครับสติกเกอร์ไม่มี สติกเกอร์ขาดหมดแล้วครับนี่รอย ตัวนี้อ้าวแบตหลวม ใช่ไหม สัญญาณไฟขึ้นเหยียบคลัตช์ เออคลัตช์ไม่ต้องเหยียบคันนี้ ตัวนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร ตัวนี้ก็กี่ไดอะ กี่ไดไหม เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคันต่อไปเลยครับผม ตัวนี้รู้สึกจะหม้อน้ำรั่วครับผมก็ใครสนใจก็ ไม่รู้รอยอะไรแทงครับผมก็อันนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้ครับ ตัวนี้ ที เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย ก็คือสิบสามแรงม้าเครื่องยนต์สองสูบขับเคลื่อนสี่ล้อครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ ด่วนเลยครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมโลทุกตัวครับผม อ่ามีโรตารี่ทุกตัวนะครับอ่าตัวนี้ ก็จะเป็น ที เอ็กซ์ เหมือนกัน อ่าโอเคสตาร์ท ตัวนี้ เจ้า ที เอ็กซ์ พันสามเหมือนกันครับผมเครื่องยนต์สองสูบ กับเครื่องสี่ล้อครับ เอาเร่ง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  เร่ง เผาหัวช่วยนิดนึง ไอ้สองตัวนี้เครื่องยนต์สองสูบนี้จะเป็นเครื่องเผาหัวอยู่นะครับผม ที เอ็กซ์ ตัวส่วนสิบห้าแรง หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์กับหนึ่งห้าไอ้หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ไดเรกแล้วครับผม อ้าว อ่า ตัวนี้ก็สิบสามแรงครับผม ราคาอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาทเช่นกันครับผม ก็ราคาน่าใช้มันเหมือนกับพวก บี หกพัน ครับผม แต่ บี หกพัน จะ ค่อนข้างตัวเล็กอ่าราคาอาจจะถูกหน่อยครับผม แต่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่แล้วครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับผม ตัวนี้เพลาเดียวครับ อ่าไม่ต้องเผาหัวครับเครื่องยนต์ติดง่าย มิตซูบิชิ ตัวเล็กแต่สิบสี่แรงเครื่องยนต์สองสูบครับผม ก็เอากันไปตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม มิตซูบิชิ เอ็ม ที ตัวนี้อ่าไม่ใช่ เอ็ม ที ครับตัวทีครับตัวนี้จะเป็น บีเวอร์ครับผมมิตซูบิชิบีเวอร์ไอ้หางมันขึ้นเตลิด ลงมานิดนึงเออตัวนี้ถ้าหางเราสังเกตครับผม ถ้าหางเรายกขึ้นเตลิดรอบของมันน้ำมันจะไม่ตัดจะทำให้หนักเครื่อง เราสังเกตฟังครับผมลูกค้าคนไหนที่ซื้อรถไปแล้วอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกกระบอกพวกลูกสูบครับผมพวกปั๊ม โปรดสังเกตนิดนึง ครับผม อ่าโอเคครับผมก็รถเรารับประกันครับเครื่องไม่ไอทุกคันครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อไปครับตัวนี้เพิ่งมาครับผม ตัวนี้เพิ่งมาโรตารี่ยังไม่ได้ประกอบนะครับโรตารี่อยู่หลังบ้านครับผม ตัวนี้จะเป็น เอ สิบสาม ครับผม อ่าเครื่องติดง่ายครับ ตัวนี้จะเป็น เอ สิบสาม มีเสียงนิ่มครับ ค่อนข้างน่าใช้ครับ เอ สิบสาม เครื่องยนต์สามสูบ สิบสามแรงม้าขับเคลื่อนสี่ล้อครับยาง ใช้ได้ครับยางมีแตกรายงานนิดหน่อย สวยครับ ยางหน้าสวยยางหลังก็ใช้ได้ครับผม เอาถอยยาวๆดิ ค่อนข้างคล่องตัวครับพุดปัดพุดปัดเลย อ่า ออกตัวเกียร์สามเลย เสียบไม่ได้นะ งั้นไง โอเคครับ ตัวนี้ก็ เอ สิบสาม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันบาทครับผม เฮ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทพร้อมโลครับผม ตัวนี้ เอ สิบสาม ครับผมหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นบาทพร้อมโรตารี่ยังไม่ได้ประกอบครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวเรา ดูตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นมิซูบิชิอะไรวะ มิซูตัวนี้ ซูซู อ่าภาษาญี่ปุ่นเราไม่เก่งนะครับเราจบแค่ป หก ความรู้เอง การศึกษาต่ำแต่ว่าอาศัยโทรศัพท์แปลงครับแปลรุ่นออกมา ตัวนี้มิซูบิชิซูซู เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์สอง เครื่องยนต์สองสูบ สิบห้าแรงครับผมน่าใช้ครับตัวใหญ่นะครับใครจะเอาไปลงไร่ลงนาครับผมได้เลยครับผม ตัวนี้พร้อมโรตารี่นะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาทครับผม อ้าวครับผม มิซูบิชิอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป
ก็แจไหม
อ่าเดี๋ยวกุญแจมันไม่ครบกันครับผมเดี๋ยวเราไปจัดการให้ครับ อ่าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นมิซูบิชิเหมือนกันครับผม มิซูบิชิตัวนี้เหรอครับ เอ็น ดี หนึ่งห้าห้าศูนย์ครับผมตัวนี้เครื่องยนต์สามสูบสิบห้าแรง สีไม่สวยหน้ากากแตกแต่ได้สิบห้าแรงครับผม ตัวใหญ่แต่เป็นเพลาสไลด์นะครับผมขยับแคบขยับกว้างนะครับผมยางไม่สวยเท่าไหร่ ก็ตัวนี้หน้ากากข้างบนแตกครับผม แต่เป็นเครื่องยนต์สามสูบก็เอาไปในราคา ห้าหมื่นเก้าพันบาทแล้วกันครับผม นั่นไงโฟวิลขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่ารถร้านเราเดี๋ยวไม่แรงก็ว่าไม่ดีละแรงให้ดูกันไปเลย ไม่ไอไม่ดันนะครับผม ตัวนี้มิซูบิชิอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปย้ำนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับผมพร้อมโล ที่ใช้งานได้นะครับผม อ่ามาดูไอ้เจ้าคุณปู่ครับผม ดับก่อนดับก่อนของเราติดง่าย เราต้องโชว์ ชิบะบุระครับผมหรือบ้านเราชอบเรียกกันชิบุระครับชื่อเต็มก็ชิบะบุระ ครับผมตัวนี้เป็นตัวเปล่านะครับผมอ้าวสตาร์ท อ้าว นั่นไง ติดง่ายครับเครื่องแน่นเกียร์ดีครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับผม โอเคเอาลองวิ่งดีนะครับ อืม ครับผม ค่อนข้างคล่องตัวครับ อ๋อแรงแรงแรงครับผมชิบาบุระ เผื่อใครอยากได้ไปใส่ตัวตัดยงตัดหญ้าหนึ่งเมตรไปใช้งานจริงได้เลยครับผม ไม่ต้องไปซ่อมอะไรเพิ่มเติมครับผมแต่สีไม่สวย ก็เราขายตามสภาพนะผมแต่เราจะเช็คเบื้องต้น ระบบเกียร์คลัตช์คือต้องไปใช้งานจริงได้เลยครับผม ตัวนี้มีทางญี่ปุ่นแจ้งมานะครับผมไอเรานี่ก็ยังไม่แน่ใจ เขาบอกว่าอะไรอะใช้กับตัวเดียวกับคูโบต้า ครับผมแต่ผมก็เลยลอง ตัวนี้จะเป็นกองไฮดรอลิก ข้างขาวนะครับผม ตัวนี้ของคูโบต้ากองไฮดรอลิกผมเอามาใส่ได้พอดีเลยครับผมกองไฮดรอลิกของคูโบต้าครับผม อ่าจะเป็นข้างขาวนะครับผม แอล สองพันสอง ดี ที อะไรเงี้ยครับผม อ่าเราลองมาใส่ดูใส่ได้เฉย อ่าของเรามีโรตารี่ทุกตัวครับผม ครับ อ๋ออันนี้รถพรวนดินเราก็มีครับผม รถพรวนดินเดินตามตัวนี้ราคาหรือใครอยากเอาไปเช็ค ไปซ่อมเอง ผมไม่เก่งเก่งเรื่องเครื่องเบนซินนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผม อ่ารถพรวนดินเดินตามครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นเครื่องหมูหมุนเครื่องหรือภาษาบ้านเราเรียกเครื่อง อี แท็ก เครื่อง อี แท็ก ก็คือรถพรวนดินตัวนี้ราคาที่ สองหมื่นสามพัน บาทไปใช้งานจริงได้เลยครับผม ตัวนี้นะ ก็มีรั่วมีซึมครับผมซินรั่ว ก็ในราคานี้ละก็ไปเก็บงานเองแล้วกันครับผม หรือจะเก็บงานให้เราเก็บงานให้ก็โทรมาครับผม อ่าทีนี้ตัวนี้ยังไม่ได้เช็คครับ ดีหกพัน ครับผมตัวนี้ จะเป็น Honda สูบเดียวครับผมใช้งานได้ปกติ ครับ ตัวนี้ก็เอาไปราคา แต่เครื่องแน่นครับเกียร์ดีวิ่งนิ่มครับผมโรตารี่ใช้งานได้ทุกระบบทุกอย่างครับ ก็เอาไปในราคากัน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกันครับผม ตัวนี้นะครับ อ่าเป็น Honda นะครับเครื่องยนต์เบนซินสูบเดียวนะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม อ้าวทีนี้มาถึงไอ้ตัวนี้ครับ ขาจองรอบสองไว้แล้ว แต่ลูกค้าบอกจะทำเรื่องกู้ไม่ผ่านหรือไงผมไม่แน่ใจนะ แต่ลูกค้ามาจำมาแล้วแหละ แต่บอกว่า ถ้าขายได้ก็ขายก่อนไม่ต้องรออ่าหรือมีลูกค้าคนไหนสนใจ ก็โทรมาครับผม ก็ ทางนู้นก็เราก็ได้คำไอ้รับคำยืนยันจากทางนู้นละ เขาบอกว่าถ้าขายก่อนขายได้ก็ขาย ว่าผมรู้สึกจะกู้เงินไม่ผ่านไอ้รถดีครับเครื่องดีเกียร์ดีติดด้านหน้าแล้วด้วยครับ ในราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทตัวนี้เราประกอบแขนลากไว้แล้วครับชุดแขนลากไปด้วยครับ อ่าเราก็แถมกันไปชุดแขนลากด้วยในราคานี้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท อีสกิแลนโฮปหนึ่งห้าศูนย์ สิบห้าแรงเครื่องยนต์สามสูบเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผมไม่ต้องเผาหัว โอเคครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู ฟอร์มโรตารี่ครับสวยๆตัวนี้ครับมีชุดแขนลากละเราทำไว้ละ แต่ยังไม่ได้ประกอบต้องเอาโรตารี่ออกก่อนครับถึงจะได้ประกอบ ครับผมอ่าทีนี้ก็พิกัดร้านผมติดถนนครับเข้ามาหาง่ายครับผม วิ่งตามถนนใหญ่เลยครับผม สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ บ้านวังโรงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาตำบลกฤษณา นะครับผม เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ บ้านวังโรงน้อยอำเภอสีคิ้วตำบลกฤษณา จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ก็มาเลยครับใครสนใจติดถนนใหญ่แล้วครับวิ่งเข้ามาเลยจาก ถนนเส้นหลัก กมสิบสามห้วยบงครับผมเข้ามาเลย ร้านเราจะอยู่ฝั่งขวามือครับผม อ่ามองดูเลยครับบ้านเก่าๆอย่างนี้ใช่เลย โอเคครับ ก็ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนิดนึง เราเช็คเราซ่อมให้จริงนะครับผม ตัวนี้ก็มีปัญหาเรื่องแผ่นคลัตช์ครับ อ่าขาติดเหยียบไม่จางเหยียบคลัตช์ไม่อยู่เข้าเกียร์ไม่ได้ครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นยันมาสิบหกแรงครับผม เป็น วาย เอ็ม อ่าเราก็รื้อเช็ครื้อซ่อมกันไป ถึงเราจะขายตามสภาพแต่เราขายตามสภาพภายนอกนะครับผม อ่าตัวนี้ก็จะเป็นมิตซูบิชิ ตัวนี้ยางหลังสวยครับเครื่องเกียร์ดีไม่ไอครับผม อ่ายางสวยๆ อ่ายางหน้าไม่เท่าไหร่ครับ อย่าว่าไม่สวยเลยครับผม เกียร์แต่กระทะครับผม ตัวนี้ในราคา เอาไปหนึ่งหมื่น เอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันบาทแล้วกันครับเดี๋ยวยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ โรตารี่สวยๆครับมีโรตารี่ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแท็กครับผม ตัวนี้ลูกปืนลูกโล่ดังเลยลูกเล่อดังครับผมก็เวลาขับเคลื่อนแล้วมันจะดังอีดอีด ตัวนี้ก็ถ้าจะให้เราทำให้ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งแสน สามหมื่นห้าพัน บาทแล้วกันครับถ้าจะเอาไปเช็คเองเดี๋ยวเราลดให้มาคุยกัน ครับผมนี่ครับลูกเลื่อตัวนี้มันจะคอน ตัวนี้ครับอ่าตัวนี้แท็กมันกดอยู่นะครับผมดังตัวเดียวครับเนี่ยเนี่ย อ่ามันจะคอนอย่างเงี้ยครับ ทีนี้โรตารี่ตัวนี้จะเป็นโรตารี่ถากหญ้านะครับผม อ่าเราจะตีดินก็ได้จะใช้ไว้สับหญ้าถากหญ้าก็ได้ครับเพื่อขุดหญ้าลงบางๆเพื่อถอนรากหญ้าขึ้นนะครับ ครับผม ก็จะมีผุเล็กน้อยแต่เครื่องเกียร์ดีครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ ผมช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์ก็ จบกันแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิป รถไถเก่าญี่ปุ่นรถไถเล็กจิ๋วครับผมสำหรับเข้าร่องเข้าสวนเข้าสวนผลไม้เล็กๆน้อยๆเราเน้นรถน้อยครับผม ครับผมเครื่องยนต์สองสูบสามสูบอะไรใครสนใจก็ว่ากันไปมาคุยกันครับผม ลดได้เราก็ลดกันไป ครับผมสำหรับผมช่างรวง' เกษตรแทรกเตอร์ พบกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ